สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับจะ พามาดูเส้นทางการขับรถนะครับไปศูนย์ราชการนะครับแจ้งวัฒนะ โดยเส้นทางที่จะใช้นะครับจะเป็นเส้นวิภาวดีรังสิต มุ่งหน้าไปทางดอนเมือง เลยสนามบินดอนเมืองนะครับแล้วก็กลับรถตรงก่อนถึงเจเล้งนะครับ กลับรถเสร็จแล้วก็ชิดซ้ายเข้าถนนโลคัลโรด เลี้ยวซ้ายไปตามถนนโลคัลโรดจนถึงแยกหลักสี่และเลี้ยวขวาเข้าถนนแจ้งวัฒนะ แล้วก็ตรงไปนะครับเข้ายังศูนย์ราชการ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่นำมาแนะนำกันในการเดินทางไปยังศูนย์ราชการนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูเส้นทางกันนะครับ ช่วงไหนนะครับที่รถติดก็จะเร่งความเร็วของ คลิปวิดีโอไปนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ มาถึงบริเวณนี้นะครับก็ชิดซ้ายนะครับเพื่อที่จะขึ้นสะพานกลับรถ เราก็ชิดซ้ายขึ้นสะพานกลับรถไปเลยครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าทางด้านขวาเนี่ยมันจะขึ้น ทางด่วนโทเวไปรังสิตนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ด้านซ้ายไว้นะครับ ชิดซ้ายไปตลอดเลยครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโลคัลโรดนะครับ เลี้ยวซ้ายทางคู่ขนานนี้ก็อยู่ทางซ้ายนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนโลคัลโรดอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นสัญญาณไฟแดงนะครับข้ามทางรถไฟ นี่ครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย ทีนี้เราก็ตรงไปเลยนะครับจนถึงแยกหลักสี่ พอขับมาทางถนนโลคัลโรดนะครับเราก็มาอยู่ทางขวานะครับเลนขวาเพื่อที่จะตรงไปนะครับเดี๋ยวด้านหน้าจะติดไฟแดงทางแยกนะครับช่องทางซ้ายจะเลี้ยวซ้าย ส่วนเราตรงไปนะครับแล้วก็ตรงไปเลยนะครับ ไฟแดงข้างหน้านี่ครับยังไม่ใช่ไฟแดงที่เข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ จะเป็นไฟแดงออกไปทางถนนวิภาวดีแต่เราก็ตรงไปนะครับ ตรงไปนะครับเลยวัดหลักสี่ ตรงไปเพื่อที่จะ ติดแยกข้างหน้านะครับตรงนี้เราก็อยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ไฟแดงนะครับแยกหลักสี่เพื่อที่จะเลี้ยวขวาไปถนนแจ้งวัฒนะนะครับ บริเวณนี้ก็ติดไฟแดงนะครับก็เร่งความเร็วไปนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เมื่อไฟเขียวแล้วนะครับเราก็ขับตรงไปนะครับเลี้ยวขวานะครับผม ทางแยกนี้นะครับเพื่อเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะ
เป็นเรื่องตายเลยนะ ใช่ ไม่น่าเดิน คนชอบเยอะนะ คอสะพาน เป็นลำบากเลย
ตรงนี้เราก็ขับตรงไปตลอดนะครับ
บางทีมันจะอยากมานานแล้วแต่คือก่อนที่มันให้ออกมันจะอยากเนี่ยทำให้แม่ผมเป็นไฟ ไม่ได้เจอแม่ ผมก็เลย อ๋อนี่มันมีเรื่องที่เขาอยากออกแล้วเราก็บอกเราแค่บอกว่า เราก็ เกิด บอก สามเดือนออก ได้ ก็บอก ได้เลย ไม่ใช่ โทรศัพท์ผมออกแบบ ไม่ต้องไล่ตามสาย แต่ผมไม่ได้ตื่นเต้นนะ ไม่แต่ถ้าทำได้ดีมากแต่เดิน slow ฝนไม่ตกแต่เดิน slow เอง ไม่แต่ผมโทรศัพท์บอกว่า ไม่เคลี้ยงไปแล้วแล้วค่อยมานั่งกิน เมื่อก่อนเข้ากองไงพี่กัตนาเขาจะไม่มีเขาของเป็นแม่ครัว เป็นแม่ครัวเขาจะทำให้กินแต่ว่าผมจะชอบไปเหมือนกับพี่หมีให้ผัด คืออะไรพิเศษพิเศษทำให้ผมได้ไหมเนี่ยเขาจะไปทำให้แล้วเขาดีมากนะ เฮ้ยมันไม่ได้ ต้องฟานเขาทำไมทำที่พิเศษเพราะไม่เห็นฟาวเขามานั่งดู คืออยู่ที่กองผมชอบไปดูคนไปดูละครผมได้หน้าผมขาวอยู่ตลอด ไวเลสสมัยก่อนสายอ่ะไอสายไวเลสมันแพงมากเพราะว่าบางทีมันเป็นขั้วมันด้วยใช่ของผมจะได้อันบนมันมีครั้งหนึ่งผมก็เหมือนกับซา engineer ไม่ได้ไปเที่ยว outing เขาแต่
ด้านหน้านะครับ
เขา
เราจะชิดซ้ายนะครับเพื่อที่จะเลี้ยวเข้าสู่ ศูนย์ราชการนะครับ
ผมเจอตลอด
เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับด้านหน้านี้นะครับหรือถ้าเลยไปก็จะมีทางเข้าอีกครับแต่ว่าเข้าทางนี้ก็จะ สะดวกกว่านะครับ เมื่อเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ตรงไปนะครับ ตรงไปถ้าแยกข้างหน้านะครับก็จะเป็นเลี้ยวขวานะครับเพื่อไปอาคาร A นะครับตรงไปจะเป็นอาคาร B ขวามือนี่ครับจะเป็นอาคารจอดรถนะครับอาคาร D นะครับ ท่านใดที่จะจอดรถบนอาคารก็สามารถจอดได้นะครับ2ชั่วโมงแรกจะจอดฟรีนะครับ ส่วนชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ20 บาทนะครับ ตรงนี้เราก็เลี้ยวขวานะครับ ตรงมาข้างหน้านะครับก็จะเป็นศูนย์ราชการอาคาร A นะครับ ขวามือนี้คืออาคารจอดรถนะครับ ภายในก็จะมีรถ2แถวนะครับ แล้วก็รถชัตเทิลบัสนะครับ วิ่งรับส่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ